สวัสดีครับวันนี้ทำงานนอกร้านอีกแล้วนะครับผม วันนี้โจทย์ของเราคือปลูกต้นไม้นะครับใส่กระถางนะครับและปรับปรุงแปลงใหม่นะครับผมเพราะว่าแปลงตัวเก่านี่ดินจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เครื่องปลูกไม่ดีเราเลยก็เตรียมนะครับอุปกรณ์มาสำหรับมุมนี้นี่คือ จะปลูกต้นพยับหมอกนะครับไม้ดอกสวยงามนะครับผมมุมนี้ก็ จะยังไม่ได้ทำอะไรแต่ก็จะปลูกดอกไม้นะครับ ต้นไม้นะครับลงกระถางส่วนมุมอีกด้านมุมหนึ่งด้านนี้จะเป็นด้านหน้านะครับอยาก จะปลูกดอกไม้สวยงามนะฮะก็มาเก็บ เศษหินออกก่อนนะครับผมจะได้ ใส่กากมะพร้าวนะครับใส่ดินลงไปเพื่อ ปรับสภาพของดินให้เหมาะกับ รากของต้นไม้เพื่อให้รากได้เดินดีนะครับผมเก็บเศษอิฐเศษหินเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะเพิ่มกากมะพร้าวสับนะครับลงไปก่อนนะฮะทำขอบแปลงไว้ตั้งแต่รอบที่แล้วนะครับผมก็วันนี้ได้มาต่องานนะครับผมกับลูกค้าท่านนี้นะครับผม เสร็จใส่กากมะพร้าวนะฮะ เราก็จะมีการเพิ่มดิน นะครับเพื่อให้ไปเป็น ส่วน ผสม กับกากมะพร้าวที่เราได้เทเอาไว้แล้วส่วนหนึ่งนะครับผมแปลงตัวนี้เป็นแปลงเก่าของต้น พุทธนะครับต้นพุทธ มุมนี้ก็จะเป็นกระถาง ที่เขาวางเอาไว้แต่เราวางแนวขอบอิฐประสานเราก็เลยต้องมีการปรับนิดหนึ่งนะครับผม เสร็จจากการวางกระถางเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ จะได้จัดการนะครับผมปรุงดินเพิ่มเติมนะครับปรุงดินเพิ่มเติมลงไป เหมือนเพิ่มที่ก่อยึดเพิ่มธาตุอาหารที่มีอยู่ในดินให้ต้นไม้นะครับเพราะต้นไม้นี่ก็คือทางลูกค้าเขาได้ตัดเอาไว้แล้วนะครับแต่ก็ รากเขาลอยเราก็ต้องมีการเอาดินนะครับผมและเครื่องปลูกทำส่วนผสมนะฮะ เพื่อจะให้ ยืดอายุของต้นไม้นะครับมุมนี้ปลูกใส่กระถางเสร็จแล้วนะฮะก็จะมีทั้ง สนน้ำตกมีทั้งปะการังริบบิ้นนะครับใส่ไปแล้วก็สวยงามดีขอบคุณครับที่แวะเยี่ยมชมสวัสดีครับ